นี่นักแสดงอายุมากเขาเป็นอย่างนี้หมดเลย
พี่เปิ้ลถ่ายให้หน่อยได้ไหม
โอเค
ได้เลยได้เลย
ขอเงียบนะคะ ขอสัมภาษณ์แป๊บนึงทุกท่านคะ
สี่สามสอง
อ่า
ได้เลยอ่ะพี่แจ๊คคนเรียกร้องเยอะตลอด
อ่าฮะ
มีไดเรกมาเต็มเลย
เยอะมากไม่รู้
เออ
อะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออ
เออเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเป็นต้องเป็นเราด้วยวะ
เราทำถึงหรือเปล่าแต่ละรอบที่ทำ
ไม่รู้แต่ว่าจริงๆแล้วบอกเลยนะมัน มันเครียดนะ
<laughs> จากใจเลยนะ
เข้าใจว่าบางไอ้บางคนอ่ะเราทำได้
ครับ
แต่พอบางคนทำไม่ได้มันรู้สึก
เออ
มันกดดันอ่ะ
เออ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 
เพราะเพราะเราเวลาเราเราทำเราก็อยากทำให้มันเหมือนนึกออกป่ะบางทีก็งอแงกับพี่ต้อยแล้วบอก
อ่า เออ
พี่ผมไม่ถนัดเลยอย่างเงี้ยแต่ก็เล่นให้เขาแหละ
เออเออเออ เออ
ใช่
แสดงว่ากายตอนนี้แบบแอบเครียดนิดนึงแล้ว
เออ
เออ
บอกไม่เป็นตัวเองก็แทบจะไม่เป็นตัวเองจริงๆนะ
เออแต่ก็แต่
เป็นเป็นทุกคนยกเว้นตัวเอง
ใช่
อืมแต่แต่จะไม่เลิกทำใช่ไหม
ก็แล้วแต่ผู้กำกับแหละก็แล้วแต่พี่ต้อยเขาแหละเราก็
กับกับเออ เออ
เราก็ทำตามที่เขาสั่งมานั่นแหละ
เอออย่างอย่างล่าสุดนี้คือกินหัวหอมถ้าจริงๆถ้าต้องกินหอมแดงอย่างเงี้ยลูกใหญ่ๆพี่แจ๊ดไหวไหม
เออ เหรอ ผมว่าให้พิงกี้ก็กินคนเดียวแหละดีนะ นี่ขนาดคนกินเป็นน้ำตายังแตกขนาดนั้น
เราเราไม่น่า
ใช่
เรียกร้องอะไรให้ทำแบบว่าพี่เลนพี่เลนบ้าง
เออหรือว่าแปลกๆอะไร
แบบแปลกๆอะไรเงี้ย
หนักสุดที่รู้สึกว่าไอ้นี่นะ
โดดน้ำเหรอ
ที่ทำมาอย่างอื่นนะเฉยๆหมดเลย
เออ
รู้สึกว่า แต่ที่รู้สึกว่าส่องกระจกแล้วแบบทำไมกู
เปิ้ลไอริน
มองกระจกอะแต่งตัวเสร็จแล้วมองกระจก
เปิ้ลไอริน
เออ คือเราไม่ได้อะไรนะบอกว่า
เออ
เออ
มองกระจกแล้ว เฮ้ยกูต้องทำอะไรถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
อันนั้นน่ะหนักหนักสุดแล้ว
เออ
ที่ทำพี่เปิ้ลในหนักสุด
เออ
ใช่
เกิน
กระแสตอบรับดีมาก
เออแต่กระแสมันตอบรับดีนะ
แต่กระแสตอบรับดีนะ
ใช่
จนดีกว่าแทบจะสูสีกับ
ต้นฉบับ
ต้นฉบับ
ต้นฉบับเลยนะ
เออแต่ถามเป็นตั้งแต่เล่นตลกมานะไม่เคยรู้สึกอะไรเลยไม่เคยอายอะไรเลยมีอันเนี้ย เชื่อไหมส่องกระจกแล้วแบบ ไอ้ถามว่าอายไหมไม่ได้อายแต่แต่แต่คือนั่งก็มองแล้ว
ไม่ถนัด เออ
ทำไมกูต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยวะอะไรเงี้ย
คือไม่ใช่เงิน knock everything knock แจ๊ดด้วย
ใช่
อ่า
พี่เปิ้ลเขาบอกว่าคลายมากแต่แค่ข้างล่างไม่คลายมันตรงไปหน่อย
สนุกดี
แค่ข้างล่างตึงกว่า
เออ
อ๋อข้างล่างตรงกว่า
เออ
ใช่ใช่
ตอนใส่ชุดลำบากใจไหมพี่แจ๊คตอนใส่ชุดลำบากใจอยู่ไหม
ฮะ ไอเราเป็นตลกเราแต่งได้หมดแล้วเสื้อผงเสื้อผ้าแต่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นพอหยิบชุดมาใส่ก็อย่างที่บอกอ่ะ เฮ้ยทำไมต้องเป็นกูแล้วทำไมต้องอะไรขนาดนี้ด้วยวะอะไรเงี้ย
เออ
แต่พอออกมากระแสก็ก็ดีก็ขอขอบคุณ
เออ
ทุกคนด้วยแล้วกันครับ
แต่มุกเรียนแบบมันสบายใจกว่าไหมพี่เพราะว่ามุก
ไม่อะเอาจริงเลียนแบบไม่สบายใจนะไม่เหมือนเล่นตลกนะ
ไม่สบายใจ
อืม
เล่นตลกง่ายกว่านะ
อ่าฮะ
อืม
เราไปเป็นคนอื่นอะ
อืม
นึกออกว่าแล้ว แต่จริงอะเป็นคนก็ชอบเลียนแบบไปแหละแต่ว่าบางคนไม่ถนัดบางคนถนัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
อืม
เป็นเป็นยากนะ
มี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 อันไหนที่ทำแล้วต้นฉบับโทรมาหาบ้างไหมพี่แจ๊ค
ฮะ
ต้นฉบับโทรมาหาบ้างไหมแบบว่าเฮ้ยชื่นชมนะเหมือนนะอะไรอย่างเงี้ย
มี
มีเช่นเช่น
ตอนชูวิทย์กับสันทนะ
<laughs> เขาว่ายังไงพี่
มีสายตรงโทรมาหาพี่บอล
เออเขาว่ายังไงพี่
เออถามว่า เล่นกันแบบไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยก็บอกฮ่าฮ่าครับไม่มีอะไร
เออ
แต่เขาก็ชอบ
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะเห็นเขาเห็นรูปแชร์ไง
จ้ะจ้ะเออแต่ก็เหมือนอยู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
สวยมากเออมีอะไรไหมเออโอเค
ครับผม
อ่ะถามถึงน้องแตงไทยบ้างค่ะพี่
เออ
อ่าอ่า
จ้า
แจ๊สตอนนี้ก็ cover เป็นพี่แจ๊สเต็มที่เหมือนกัน
ก็เราก็ ก็อย่างบอกกันแล้วมันเราจะไม่ได้ผลักดันไม่ได้อะไรนะ
อืม
ก็คือ เขาชอบอะไรให้เขาไป ทางของเขาอะ
ก็รู้
ทางของเขาเพราะเราเชื่อว่า เด็กอะเวลา ได้ทำอะไรที่เขาชอบอะเขาเขาจะเขาจะ enjoy อะไรอย่างเงี้ยใช่เราไม่อยากไปบังคับไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้องเขาเองก็เป็นคนที่พูดเก่งสื่อสารเก่ง
จริงๆจริงๆแล้วเขาคล้ายๆผมนะตอนเด็กๆอะเขาเขาไม่ได้กล้าสักทีเดียวนะ แต่เขามีของ แต่เขาไม่ได้กล้าในทุกๆที่นะ
อืม
แต่เขามีของของเขานั่นแหละ
จ้ะจ้ะ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนก็เหมือน
เออ
น่าจะเหมือนผมแบบ ใช้คำว่าเก้าสิบเลยนะเหมือนเหมือน เราเห็นเรารู้ว่าเราตอนเด็กเราเป็นไงแล้วเรามองลูกเรารู้สึกอย่างนั้น
เหมือนเห็นตัวเองไหมคะพี่แจ๊ค
เหมือนใช่เหมือนมาก เขาเหมือนจริงๆเหมือนเขาไม่ได้เด็กพูดมากพูดแจ๊ะแจ๊ะอะไรไม่ใช่นะ
เออ
เขาพูดไม่ได้เยอะ
กล้าแสดงออก
ใช่แต่เขามีอะไรอ่ะไม่รู้จักที่ดูลูกนะ
แต่ถ้า ถ้าเกิดน้องจะเดินเดินทางสาย entertain อะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊คโอเคไหมพี่แจ๊คกับน้อง
ใจลึกๆก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะ
เออเออเออ
ใจลึกๆก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะเพราะเพราะ อยาก อยากให้เขา ประสบความสำเร็จแบบ เราอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่แค่ได้เท่าเราอ่ะเขาก็
อืมอืมอืม
เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงอะไรได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขามีดูมีแววนิดนึงพี่แจ๊คแบบว่าปูทางยังไงหรือปลูกฝังยังไงมี
ก็แล้วแต่เขานะเอาจริงๆว่าแล้วแต่เขาอะสมมติว่า อ่า อยู่ๆเขามาพูดว่าเขาอยากทำช่อง YouTube
จ้ะ
อ่ะเราก็ support ตรงนี้
เออ
ก็ให้เขาทำไป
เออ
จบอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรเขาเลยแม้แต่นิดเดียวเวลาถ่ายคลิปนู่นนี่นั่น
อืมอืม
ก็ปล่อยให้เขาอยู่กับทีมถ่ายของเขาไปเลยอะไรแบบเนี้ย
เออเออ
ใช่ใช่
เราแอบห่วงอะไรบ้างไหมคะในยุคโซเชียลมันอาจจะมีแบบทั้งกระแสทั้งด้านลบด้านบวกอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็ยังเป็นเด็ก
มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วแหละแต่ถ้าสมมติมันเกิดขึ้นจริงๆนะแต่ตอนนี้มันอาจจะมีแหละแต่เราอาจจะไม่เห็นก็ได้
จ้ะ
บางคนแบบมาลื้อเรื่องลูกเรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรเงี้ย ถ้าเขามาถามแล้วก็จะบอกว่าอย่าไปสนใจ
ครับ
ใครมาเม้นอะไรรู้สึกว่าไม่โอเคลบทิ้งเถียงไปไม่มีประโยชน์เพราะเถียงไม่ได้เจอหน้า
อืม
ใช่ป่ะเจอหน้ายังยังยังอะไรกันได้แต่ถ้าไม่เจอตัวก็แบบไม่มีประโยชน์อะอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้น
อย่างพี่แจ๊คพี่แจ๊คเองมี limit ให้น้องไหมคะว่าเอ้ยได้ประมาณ
เอาอะไรตัวเอาอะไร
ใช่ไหม
ถ่ายรูป